คุณผู้ชมครับจากกรณีของ Tokyogurl นะครับผู้เล่นทีม RoV หญิงทีมชาติไทยถูกตั้งข้อสงสัยว่าเธอทุจริตกับการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามมีการใช้ผู้เล่นคนอื่นมาเล่นแทนตัวเองหรือไม่นั้นล่าสุดครับผู้เล่น RoV ชายที่ถูกโยงว่าเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นร่างทรงหรือว่าสแตนด์อินได้ออกมายอมรับข้อเท็จจริงด้วยตนเองแล้วโดยก้องครับผู้เล่น RoV ชายได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านบัญชี TikTok ส่วนตัวเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาโดยเขายืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้บุคคลที่สามลงเล่นแทนจริงๆตามที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้พร้อมแสดงความสำนึกผิดและขอโทษต่อสังคมอย่างเป็นทางการ โดยเขาบอกว่าสวัสดีครับผมก้องหรือชื่อในวงการ Cheerio ผมอยากออกมาชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในช่วงซีเกมและการแข่งขันในรายการอื่นๆที่ทุกคนสงสัยว่ามีการใช้บุคคลที่สามเล่นแทนในหลายการแข่งขันผมขอยอมรับว่าทำจริงครับตามที่ออกข่าวไปผมได้มีเวลาคิดไตร่ตรองรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้กระทำลงไปและอยากขอโทษต่อสังคมจากใจจริงผมยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นและขอน้อมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์และผลลัพธ์ที่ตามมาโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆผมขอโทษต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำที่เห็นแก่ตัวของผมและผมขอโทษกับคนไทยทุกคนที่นำความอับอายมาสู่ประเทศเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตผมผมจะนำไปทบทวนตัวเองปรับปรุงแก้ไขและผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนหรือประเทศต้องเสียชื่อเสียงจากการกระทำของผมอีกสุดท้ายนี้ผมกราบขอโทษทุกๆคนอีกครั้งขอโทษคุณสันติโหลทองนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยขอโทษทีมหญิงทารอนขอโทษทีมหญิงทุกทีมที่ต้องเสียโอกาสขอโทษผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทัวร์แข่งทุกทัวร์ที่ผมมีส่วนร่วมขอโทษทุกคนที่ผิดหวังในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นปลอผมตัดสินใจออกมาชี้แจงล่าช้าเพราะกระแสเกิดขึ้นรุนแรงและรวดเร็วทำให้ผมตั้งรับไม่ทันและทำอะไรไม่ถูกผมเลยไม่รู้ว่าควรพูดกับสังคมยังไงขอโทษครับตอนนี้ผมอยู่ในสถานที่ที่ผมไม่พร้อมที่จะ live stream เพื่อพูดได้เมื่อผมกลับไปที่บ้านผมจะ live stream เพื่อกราบขอโทษและชี้แจงในสิ่งที่ทุกคนอยากรู้อีกครั้งครับ ขณะที่ภายหลังนะครับ RoV ชายออกมายอมรับแบบนี้ล่าสุดนะครับก็มีรายงานว่านายสันติโหลทองประธานสหพันธ์กีฬาอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชียและนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยบอกว่าจะดำเนินคดีกับทั้งสองบุคคลดังกล่าวให้ถึงที่สุดโดยการยอมรับผิดของผู้เล่นชายจะช่วยลดขั้นตอนของการรอบริษัทสื่อสารตรวจสอบ ไอ พี address ของผู้กระทำความผิดเพื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานพร้อมยืนยันว่ายังคงดำเนินการตามกฎหมายจนถึงที่สุด